นี่ค่ะท่านผู้ชมสวนพุทราค่ะ ดกมากๆเลยนะคะ ดูค่ะท่านผู้ชม มีหลายต้นเลยค่ะ ข้างในประมาณ300กว่าต้นค่ะท่านผู้ชม นี่วันนี้แม่พรได้ยินนานแล้วค่ะ แต่ไม่มีเวลามา วันนี้แม่พรก็เลยลองมาชมสวนของท่านดูนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมดูค่ะ นี่ค่ะ เป็นพุทราแบบบ้านๆของเราเลยค่ะ แต่ว่ารสชาติอร่อยกรอบหวานมากค่ะท่านผู้ชม เพื่อนๆที่อยู่แถวใกล้ๆนี่ก็แวะมาชิมมาชมได้นะคะ บางวันก็จะมี creator มาถ่ายค่ะท่านผู้ชม เขามาถ่ายกันหลายคนแล้วแต่แม่พรยังไม่เคยเข้ามาเลย <laughs> วันนี้แม่พรก็เลยมาลองมาชมดูค่ะท่านผู้ชมดูค่ะดกมากๆเลยค่ะเนี่ย นั่นค่ะ ท่านกำลังพากันเก็บอยู่ค่ะนะดูค่ะหนูทางโน้นค่ะ อู้ดูเป็นพวงเลยค่ะท่านผู้ชมดูค่ะเนี่ยค่ะ เป็นสวนที่ใหญ่เหมือนกันนะคะ300ต้นค่ะท่านผู้ชม กว้างขวางมากๆเลยค่ะ แล้วพุทราก็รสชาติอร่อยมากนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยู่ใกล้ๆแวะมาชิมมาชมสวนท่านได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่พรจะถ่ายไปเรื่อยๆก่อนนะ โอ้ดกมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้นี่ค่ะดูค่ะ มีแต่พุทราแล้วอร่อยเลยค่ะท่านผู้ชมดูค่ะนี่ นี่ค่ะ ดกมากเลยค่ะท่านผู้ชมดูค่ะนี่ค่ะ โอ้ดูค่ะเป็นพวงเป็นพวงเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เยอะมากเลยค่ะ โอ้ยขอชื่นชมนะเด้อค่ะเด้อ <laughs> เนี่ยค่ะ ท่านก็จะเก็บกันอยู่ค่ะท่านผู้ชมดูค่ะ ก็เดินตามหลังไป <laughs> โอ้ดกมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ตื่นเต้นเลยไม่เคยเข้ามา <laughs> ขนาดอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะท่านผู้ชมเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านแม่พรเลยมาไม่ถึง10 นาทีแต่ว่าแม่พรก็ไม่มีเวลามา เคยเห็นแต่เพื่อน creator บางท่านก็มาถ่ายคลิปกันบ่อยมากค่ะท่านผู้ชม แล้ววันนี้แม่พรก็เลยมีโอกาสก็เลยแวะมาเยี่ยมชมค่ะท่านผู้ชม มาดูก็โอ้โหเป็นอย่างที่เขาล่ำลือจริงค่ะท่านผู้ชม และพุทราก็ลูกดกมากเลยค่ะ และหวานกรอบอร่อยจริงๆนะคะท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยค่ะโอ้เยอะมากเลยค่ะเนี่ยโอ้ตายตายแม่พรไปเหยียบ <laughs> ต้นของท่าน โอ้ยดูค่ะนี่ค่ะโอ้ยดกมากๆเลย ท่านผู้ชมดูค่ะเนี่ยค่ะ เป็นพวงเลยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ แบบเยอะมากๆเลยค่ะนะ ดูนะ เขากำลังจะพากันเก็บอยู่นะคะท่านผู้ชมเพื่อที่จะไว้ให้ลูกค้าค่ะ เพื่อให้ลูกค้าเพื่อให้ท่านผู้ชมแวะเข้ามาชมก็ไว้ได้ชิมกันได้ค่ะ ขายด้วยนะคะเนี่ยมารับซื้อได้นะคะ <laughs> ถ้าใครอยากเอาไปขายก็มารับซื้อได้นะคะท่านผู้ชม ว้าวเดี๋ยวแม่พรจะเดินไปอีกนะคะเนี่ย นี่ขนาดเดินยังไม่ทั่วนะคะเนี่ยยังเยอะขนาดนี้เลย นี่ค่ะดูค่ะ โอ้เดินตามท่านไปละนานค่ะนานกินได้ดูเลยโอ้อร่อยแม่พรชิมแล้วอร่อยมากๆค่ะท่านผู้ชม โอ้ดกดกจังเลยค่ะเดี๋ยวไปตรงนี้ค่ะ ว้าวขออนุญาตรบกวนเด้อค่ะขออนุญาตรบกวนทาย <laughs> โอ้ยสะอ่อนเนาะ โอ้ยดูค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะดู
ชิมได้เลยค่ะปลอดสารพิษ
จ้าขอบคุณจ้าพุทรานี่คือไม่ได้ใส่แบบสารเคมีอะไรนะคะท่านผู้ชมเป็นพุทราที่อยู่ตามธรรมชาติเลยนะคะเนี่ยที่เขาปลูกกันธรรมชาติเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วรสชาติอร่อยจริงๆค่ะแม่พรยอมรับค่ะแม่พรก็เคยชิมแล้วค่ะ นี่ค่ะโอ้ยลูกใหญ่มากเลยเนี่ย ว้าวดูค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะนะ
เล็กลูกใหญ่อร่อยหมด
นี่ค่ะดูกำลังจะเก็บกันอยู่ เดี๋ยวแม่พรจะไปดู เขาเก็บกันนะคะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
นี่เหลือง
เหลืองๆก็หวานเนาะหวานแซ่บได้เคยชิมเหรอแซ่บแซ่บอีหลี
เหลือง
นี่ค่ะท่านผู้ชม
นี่
โอ้ นี่จ้ะ
สีสุก
โอ้ยขอบคุณหลายๆจ้ะโอ้ยขี้เหร่ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นธรรมชาติเนาะเป็นธรรมชาติเนี่ยสิแซ่บกรอบหวานอีหลีค่ะเนี่ยเดี๋ยวแม่พรสิชิมเบิ่งเด้อเดี๋ยวนะ
ชิมได้เลยค่ะ
กรอบมากๆค่ะท่านผู้ชมอร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะอร่อยมากหวานอมเปรี้ยว <laughs> นานท่านเจ้าของสวนมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับลุงตุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวนลุงตุ้ยนะคะ
สวนลุงตุ้ยอยู่บ้านเราหมู่6ตำบลห้วยยางอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
จ้า แวะมาได้นะคะท่านผู้ชมเพื่อนๆ creator ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆแวะมาชมสวนท่านได้นะคะ
พุทรานี้เป็นพุทรา พันธุ์สามรสแสงทองนะครับพุทรานี้ จะมีรสชาติจะมีหวานอมเปรี้ยวฝาดเล็กน้อย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะชิมแล้วเมื่อกี้อร่อยมากเลยค่ะ
ดูสังเกตดูความดก ดกจริงๆ
ดก ใช่ค่ะดกจริงๆค่ะ สะอ่อน <laughs> สะอ่อนคักเนาะขอถ่ายก่อนเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ขออนุญาตถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเนาะ สะอ่อนสะอ่อนสวนที่อยู่ไกลเฮือนเฮาพร้อม
สายาดกงาฮัก
แม่นี่หลีจ้ะแม่นท่านผู้ชมค่ะดกจริงๆค่ะท่านผู้ชมท่านเจ้าของสวนท่านบอกว่าดกจริงๆแล้วก็ยอมรับเลยค่ะว่ารสชาติอร่อยจริงๆค่ะแม่พรไม่ได้มาแบบอวยท่านนะคะแต่ชิมด้วยตัวเองแล้ว <laughs> เคยซื้อชิมตามร้านค้าเขาบอกว่าเป็นสวนอยู่ใกล้ๆบ้านแม่พรแม่พรก็เลยลองเข้ามาเพื่อที่จะมาชิมดูมาชมอ๋อจริงๆด้วยกันท่านผู้ชมโอ้ยตื่นเต้นมากเลย <laughs> ไม่เคยได้แบบ เห็นพุทราที่ไหนจะแล้วอร่อยแบบนี้ด้วยค่ะ จะเดี๋ยวไปดูทางโน้นก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเดินไปก่อนตามท่านไปก่อนนะ โอ้นี่คือท่านเจ้าของสวนนะคะเนี่ย ท่านใจดีเป็นกันเองมากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้า โอ้ดูค่ะ นี่ลุงท่านกำลังเก็บแล้วค่ะเดี๋ยว ว้าดูค่ะ นี่คือเอื้อมเก็บได้เลยค่ะท่านผู้ชม คือดกแบบต้นก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคะเนี่ยดูค่ะท่านผู้ชม ดูค่ะดกจริงๆโอ้ดกมากค่ะท่านผู้ชม โอ้ดูแล้วตื่นเต้นเลย <laughs> โอ้ ไม่เสียเวลาที่มาเลยค่ะแต่มันคุ้มค่าจริงๆค่ะ คุ้มค่ากับที่แม่พรตัดสินใจมาที่สวนของท่านเลยนะคะเนี่ย โอ้ <laughs> ดกจริงๆค่ะท่านผู้ชม ดูท่านเดินเก็บแบบสบายๆเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมดูนี่ค่ะ ชิมได้นะคะเนี่ยแวะมาชิมได้ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม กล้องอาจจะนั่นสักหน่อยนะคะเนี่ยเพราะเข้ามาตรงที่ลึกแล้วเดี๋ยวแม่พรเดินไปอีกเรื่อยๆดกมากๆเลย เห็นแล้วตื่นเต้นค่ะท่านผู้ชม อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็แวะมาชิมมาชมได้นะคะ เดี๋ยวแม่พรถ่ายให้ดูเป็นพวงเลยนะ นี่ค่ะดูค่ะนี่ค่ะ โอ้ยเป็นตาสะอ่อนคักเนาะโอ้ยดกแหงท่านผู้ชมเอ้ย นี่จ้ะ โอ้ยนี่ด้วยค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่ดูสิค่ะโอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวพรถ่ายดูใกล้ๆนะคะ นี่จ้ะเป็นพวงเป็นพวงย้อยเลยค่ะ แล้วต้นก็เตี้ยๆเลยนะคะ แล้วพวงก็ห้อยลงติดดินเลยค่ะท่านผู้ชม อู้เดี๋ยวแม่พรมุดไปใต้สวนก่อน <laughs> โอ้ยสะอ่อนคัก <laughs> พูดทั้งภาษาอีสานบ้านเราทั้งภาษาไทยนะคะท่านผู้ชม <laughs> ให้ฟังกันหลายๆภาคไปเลยเนาะ
เนี่ยมันเฮ็ดแบบปลอดสารนะมันสิมีเพลี้ยมีหยังนะ
นู่น เออ มีเพียมีอย่างดำกระแซบเนาะ
ครับผมมันพอบ่เฮ็ดปลอดสารนะ
เออ
นี่มันจะเป็นเพลี้ยเป็นหยังก็อย่ามันรังเกียจบ่ต้องรังเกียจมันเพราะว่าเฮา
จ้ามัน เมนบ่ต้องระเกียบไปเป็นธรรมชาติเนาะ
ครับ
เออเป็นธรรมชาติกระแซบจ้าจ้า
เฮ็ดแบบเฮาบ่ค่อยได้ใส่สารเคมีนะ ใช้อยู่แต่ใช้ยังเล็กช่วงเป็นดอก
จ้าแล้วตอนนี้ก็คือปล่อยเลย
ครับ
โอ
พอเป็นลูกแล้วต้องป้ล่อยแล้วสารเคมีเฮาบ่ได้ใส่แล้ว
โอ้จ้าจ้า
มันก็เลยมีเพลี้ยมีแมลงนะ
จ้าจ้าโอ้ยคักหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ไข่มาทายมื้อนี้ <laughs> สะออดีหลีได้มาถึกใจแห้งอุ้ยเบิ่งท่านผู้ชมค่ะหนูค่ะ ดกแห้งค่ะท่านผู้ชม อุ้ยดกมากๆเลยค่ะแม่พรตื่นเต้นเลย <laughs> วันนี้ขอยาวสักหน่อยนะคะ ถ่ายคลิปเพราะว่าอยากถ่ายท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะว่า ถึงจะอยู่ ในแบบสวนลึกหมู่บ้านลึก แต่ก็มีอะไรที่ น่าตื่นเต้นน่าชื่นชมนะคะเนี่ย แล้วท่านก็ปลูกเยอะแล้วก็ได้ผลผลิตดีมากจริงๆค่ะท่านผู้ชม โอ้สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ เดินตามท่านก่อน <laughs> เอ้ยเยอะมากๆเลยเยอะจริงๆค่ะ แม่พรก็ถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ หลังจากที่แม่พรดูแลลูกๆที่บ้านเสร็จแล้วแม่พรก็มา เพื่อที่จะมาดูเพราะอยากมาถ่ายดูหลายวันแล้วค่ะท่านผู้ชมแต่ไม่มีเวลามา เนี่ยค่ะเดี๋ยวค่ะท่านผู้ชมดูค่ะเนี่ย เป็นพวงเป็นพวงเลยค่ะโอ้ยดูดิ นี่ค่ะโอ้ยเยอะมากๆเลยดูค่ะ ยกขึ้นมานี่ก็จะเป็นแบบ มีแต่ลูกพุทราอยู่ใต้ใบเลยค่ะท่านผู้ชมดูนี่ค่ะ เยอะมากเลย นี่ค่ะ ดูค่ะ โอ้เยอะมากค่ะท่านผู้ชม ว้าว ดูให้จบด้วยนะ <laughs> ฝากด้วยนะคะ มาแวะมาเวียนมารับชมมาดูได้นะคะท่านผู้ชมถ้าเพื่อนๆของแม่พรท่านใดถ้าอยู่ใกล้ๆนะคะ แวะมาที่สวนของลุงตุ้ยได้เลยนะคะ นี่ค่ะโอ้นี่คือติดดินเลยค่ะท่านผู้ชมพอยกขึ้นมาก็จะเป็นดูค่ะเนี่ย มีแต่ลูกพุทราดกๆเลยค่ะ โอ้สะอ่อน <laughs> ถ้าภาษาบ้านแม่พรก็จะเรียกโอ้ยสะอ่อนคักค่ะ ปอดเบิ่งนี่ค่ะท่านผู้ชมโอ้ยเนาะ นี่จ้ะเบิ่งเด้อจ้ะนี่ค่ะนี่โอ้ยสุดยอดเลยจ้ะเนี่ย หน่วยใหญ่หวานกรอบอีหลีจ้ะแล้วก็แวะมาชิมได้เด้อจ้ะเด้อนี่ค่ะท่านบ่ห่วงจ้ะท่านใจดีจ้ะ นี่ค่ะหน่วยใหญ่ๆบางคนก็จะมีลูกค้า มารับไปขายค่ะท่านผู้ชมรับไปขายได้จ้ะท่านทั้งขายทั้งให้ชิมให้หยังได้หมดเลยจ้ะ โอ้ยหลายนะจ๊ะเนาะอันนี้แม่พรจะไม่เดินสุดทั้ง300ต้นนะคะท่านผู้ชม โอ้ยแค่นี้ก็เยอะสุดๆแล้วค่ะสะอ่อนมากเลย นี่ค่ะโอ้ยดูค่ะนี่ค่ะ เนี่ยท่านผู้ชมดูเป็นพวงเป็นพวงเลยห้อยเลย สะอ่อนที่ติดดินเลยท่านผู้ชมเนาะมีลูกจนแบบ ถึงดินถึงพื้นเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้เยอะจริงๆค่ะเนี่ย มาแล้วก็คุ้มค่าในการมาเลย เนี่ยค่ะดู มาแล้วก็ถ่ายให้เต็มที่เลยค่ะ
นี่มาเบิ่งระบบน้ำ
โอ้ยดูค่ะเดี๋ยวแม่ชอนจะไปดูระบบน้ำของท่านนะคะว่าท่านเอาใส่ใช้ระบบน้ำแบบไหน
ระบบน้ำ
โอ้นี่บอกจ้ะโอ้ยมองระบบน้ำนี่ดกคักเนาะ ว้ายท่านผู้ชมดูค่ะเนี่ยตรงที่อยู่ใกล้ๆน้ำยิ่งดกค่ะเนี่ย โอ้ยสะอ่อนสะอ่อน โอ้ยเบิ่งดูค่ะน่ะ ปาดหลายคักค่ะแล้วหน่วยใหญ่พร้อมเนี่ยจ้ะโอ้ซิมได้แล้วถ้าท่านบอกซิมได้ค่ะเนี่ยโอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่ค่ะปาดเบิ่งแม่พรเก็บมาหน่วยยังไม่ได้กินสะอ่อนสะอ่อนกินมาลงเลยหลายโพด <laughs> โอ้ยเยอะมากๆเลยท่านผู้ชมดูค่ะเนี่ย โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น เอ้าก็ไม่ตื่นเต้นได้ยังไงนะพุทราที่ปลูกได้ดกขนาดนี้ตั้ง300ต้นก็คือความหมายคือมันก็ต้องแบบนี้แหละค่ะท่านผู้ชมเนาะ เรามาดูเราก็ตื่นเต้นไปกับท่านด้วย ท่านก็จับจุดถูกนะคะว่าที่มาปลูกพุทราค่ะ นี่ค่ะโอ้ยดกจริงๆค่ะท่านผู้ชม เยอะมากๆเลยค่ะนี่เป็นระบบน้ำตรงที่ไปผ่อนมุดไปดูให้นะต้องมุดไปค่ะท่านผู้ชม มุดไปตามสวนตามต้นนี่แหละ <laughs> แล้วมาออกทางนี้นี่ค่ะเป็นระบบน้ำที่ปล่อยใส่ ปล่อยให้น้องนะคะเนี่ย โอ้มองนี่บ่จ้ะ ปล่อยลงเลยเนาะ
ครับปล่อยเข้าสายมินินี่ เข้าสาย
นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะปล่อยไปตามสาย
เป็นมินิโซลาร์ เป็นมินิสปริงเกอร์
อ๋อมินิสปริงเกอร์โอ้แล้วก็ปล่อยไปตามต้นต่างๆเนาะ โอ้จ้าจ้าโอ้เก่งหลาย
ปล่อยไปตามสาย PE
แล้วเขาก็จะ
ครับ
โอ้แล้วก็ไปทั่วถึงเลยเนาะ
ครับ
จ้าจ้าจ้า
ติดหัวมินิสปริงเกอร์ทุกต้น
โอ้ค่ะค่ะท่านผู้ชมแล้วมองน้ำนี่หน่วยใหญ่
น้ำใส่แผงเดียวเนี่ยไม่ได้ใส่ละ
เป็นแผงของ
แผงโซลาร์เซลล์ 300
โซลาร์เซลล์ค่ะท่านผู้ชมโอ้ธรรมชาติมากๆเลยแม้กระทั่ง
กว่าวัตต์
แผงโซลาร์เซลล์ด้วยค่ะท่านผู้ชมโอ้คักแหงค่ะ แวะมาเยี่ยมมาชมได้เด้อจ้าเด้อคลิปนี้แม่พรก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยววันหลังแม่พรว่างๆแม่พรจะมาถ่ายนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณลุงตุ้ยหลายๆเด้อจ้าที่ให้ถ่ายในวันนี้
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับ
จ้าสวัสดีจ้า